สวัสดีครับทุกคนครับวันนี้เดี๋ยว เรามาดูวิธีการหมุนพวงมาลัยนะครับสำหรับมือใหม่นะ เวลาเข้าโค้งนะครับ เราจะมีวิธีการหมุนพวงมาลัยอย่างไร ให้รถโค้งไปตามทางได้ มาดูวิธีการกันครับ สวัสดีครับผม มาครับโค้งมาขึ้นเนินเติมเครื่องตามมาเบาและทยอยคืนนะครับผม นั่นน่าเป็นทางโค้ง
เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า
สำหรับมือใหม่นะครับ เวลาเข้าโค้ง ถ้าโค้งกว้างๆโค้งยาวๆมองเห็นชัดเจน ตำแหน่งในการจับพวงมาลัยเราจะจับตำแหน่งที่เดิมนะครับ เราจะไม่ปล่อยเราจะไม่จับปล่อยจับปล่อยนะครับ อย่างด้านหน้า ด้านหน้าเป็นโค้งกว้างๆดูซ้ายดูขวาดีๆมีรถมาไหม
ไม่มีค่ะ
ไปเลยครับนี่โค้ง เติมคันเร่งมาเบาๆแผ่วๆนะครับแล้วจับพวงมาลัยตำแหน่งเดิมเห็นไหมครับอ่า ตามองเลนที่เราจะไป รถเข้ามาแล้วค่อยๆคืนเห็นไหมครับอ่ามันจะเนียนๆเลย ลองฝึกดูนะครับมือใหม่นะ เวลาขับรถอย่างเงี้ยโค้งกว้างๆยาวๆจับตำแหน่งเดิม เก้านาฬิกา สามนาฬิกาหรือ สิบนาฬิกา สองนาฬิกาก็ได้แล้วแต่ถนัดนะครับอ่ะทีนี้โค้งซ้ายนะ จากสองเลนจะเหลือเลนเดียวนะครับ พวงมาลัยจับตำแหน่งเดิมเห็นไหมมือจับตำแหน่งเดิมไม่ได้ปล่อยเลยอ่ะตรงมาครับผม อืมเนี่ยจะคุมรถง่ายจะเอารถอยู่เราจะรู้ว่าเราจะคืนยังไงนะครับแต่ถ้าจับปล่อยจับปล่อยมันจะคุมรถลำบาก ลองฝึกดูครับ ก็ต้องรู้ก่อนนะว่าโค้งมันเป็นยังไงก็ต้องพิจารณาหน้างานอีกทีหนึ่ง ด้านหน้ามีเนินลูกระนาดนะครับเวลาเจอเนินลูกระนาดเหยียบเบรกเบาๆเข้าไปใกล้ค่อยลึกๆแล้วก็ปล่อยได้พอมันช้าลงได้ตามความเร็วที่ต้องการแล้วก็ปล่อยเวลาปล่อยเบรกปล่อยค่อยๆปล่อยไม่ใช่ยกฟึดถ้ายกฟึดมัน มันจะกระโดดกระเดกนะครับ วิ่งตรงมาครับครูด้านหน้าเขาแซงมาเขาแซงมาก็ยังอยู่ไกลอยู่ไม่ต้องซีเรียส อืมแล้วก็วิ่งของเรานิ่งๆอยู่ในเลนของเราอืมโค้งแบบนี้อ่า ดึงนิดเดียวแล้วก็คืนสวยๆแบบนี้เลยครับ ตรงไปก่อนครูด้านหน้ามอเตอร์ไซค์แซงไม่เป็นไรครับไม่ต้องเบรกนะนิ่งๆเลยเพราะมันอยู่ไกล อืม ตรงมาเรื่อยๆครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวขวาด้านหน้านะตรงมาก่อน ก่อนทางเลี้ยวมันจะมีเนินลูกระนาดลูกนอนอยู่หนึ่งอันนะครับ ไหลมานิ่งๆถ้ามารอเปิดไฟเลี้ยว ไหลมาช้าๆครูด้านหน้ากระบะมันช้าๆครูยังไงเราก็ไหลมาก่อน ดูด้านหน้าดูด้านขวามีรถมาไหมอ่าถ้า ปึ๊บหมุนรอนิดๆแล้วโค้งมาเลยนะครับเลี้ยงคันเร่งเบาๆนะครับตามองเลนที่เราจะไป โค้งมาแล้วเข้ามาแล้วค่อยๆคืนอ่าฮะสวยครับแบบนี้เลยเห็นไหม มันจะเป็นเหมือนกันอ่ะทีนี้ อีก โค้งหนึ่งนะครับจะเป็นเกือบๆหักศอกเก้าสิบองศา เราสามารถจับปล่อยได้อ่า มันจะไม่เหมือนกันนะเพื่อนๆสังเกตดูนะมันจะไม่เหมือนกันถ้าเป็นโค้งเลี้ยวอย่างเงี้ยอ่ามือจับตำแหน่งเดิม ห้ามไขว้มือนะครับถ้าจะจับปล่อยห้ามไขว้มืออืมถ้าเป็น cross cross มือข้ามมือ hand over hand ก็ได้หรือจะ push and pull ก็ได้แล้วแต่แต่ว่าห้าม จับพวงมาลัยไขว้กันอืม เดี๋ยวเราตรงมาก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะไปเลี้ยวโค้งด้านหน้าข้ามฟากด้านหน้า เห็นไกลๆไหมจ๊ะเห็นน้องไหม ออกขวาไหมออกขวาไหมออกขวาไหมหรือจะค่อม
คอมก็ได้ค่ะ
จะมันจะค่อมเข้าไปเลยค่อมเข้าไปเลยค่อมเข้าไปเลยค่อมเข้าไปให้พ้นเลย
โอเค
เออ อืมค่อมเข้าไปเลย
เกือบไม่เห็นค่ะ
อืม อะไรของกูตั้มอะไรน้องเนื้ออะไรไม่รู้เรื่องเลยนะ <laughs> น้องข้ามถนนนะครับน้องข้ามถนน อืม วิ่งตรงมาเลยจ้าวิ่งตรงมาเลยจ้าครูด้านหน้าฝั่งซ้ายไม่รถจอดอยู่เขาไม่ได้ล้ำเส้นสีขาวมาแล้วก็วิ่งปกติได้เลยอาจจะดึงออกขวานิดๆก็ได้นะ ทีนี้เราจะไปเลี้ยวข้ามฟากฝั่งขวานะครับเบรกชะลอให้รถช้าลงตรงนี้มีเนินลูกระนาด เป็นการชะลอรถ พอ ข้ามมาปุ๊บดึงขวาไปรอดูฝั่งขวามีรถมาไหมจ๊ะไหลมาจี้มาถ้าไม่มี
มีค่ะ
มีไหมมีพี่ใหญ่หลังพี่ใหญ่มีรถตามมาไหม
ไม่มีค่ะ
แสดงว่างั้นเราจะออกท้ายตามท้ายรถพี่ใหญ่ให้พี่ใหญ่เลยมาปุ๊บดูฝั่งซ้ายไปรอเลยจ้าดูฝั่งซ้ายไปรอเลยจ้า
มีมอเตอร์ไซค์กับกระบะ
อ่าก็เขาไม่ได้เปิดไฟเลี้ยวอ่าเราไปเลยครับมาเลยครับมาเลยครับมาเลยครับอ่ารอมอเตอร์ไซค์นะมอเตอร์ไซค์เขาชิดฝั่งนี้ใช่ไหมเขาจะมาเราไปเลยครับเราไปเลยครับอ่าแล้วหมุนพวงมาลัยมาครับหมุนนั่นแหละครับข้ามมือมาเลยครับดึงเข้ามาและคืนครับ แล้วคันเร่งตามมาเลยจ้า ไปเลยจ้าโอเค มานะครับผมเนี่ยวิ่งตรงมานิ่งๆครับผม สวยๆเห็นไหมครับเวลาเลี้ยวรถอะไรเงี้ยเราต้องพิจารณาโค้ง ด้านหน้ามีอะไรจ๊ะ
มีลูกระนาดค่ะ
โอเค วิ่งตามทางไปนะครับเวลาเข้าโค้งด้านหน้านะครับเห็นโค้งไหมเวลาเราเลี้ยงคันเร่งไว้เลยอ่าพวงมาลัยเนี่ยเห็นไหมครับดึงพวงมาลัยมาโค้งมาเนี่ยแทบจะไม่ต้องหมุนเพิ่มอะไรเลยถ้าเรารักษาความเร็ว นะครับ นี่เป็นไงเราไปฝึกดูนะครับมือใหม่นะลองทำตามดูถ้าเจอไปฝึกเนี่ย แฟนพาไปฝึกเนี่ยเจอโค้งแบบนี้อืมเราก็เลี้ยงคันเร่งปกติได้เลยแล้วก็ดึงค้างพวงมาลัยไว้ได้เลย ด้านหน้าเนินลูกหน้ามันจะชันหน่อยตรงนี้มันจะชันหน่อยแล้วก็เบรกลึกๆอืมแล้วก็ค่อยปล่อยเบรกช้าๆหนึ่งสองแล้วไปได้เลยอืม อ่าอันนี้ก็คือวิธีการ มาฝึกนะ เป็นการมาฝึกขับรถนะครับ ผมมีสนามซ้อมให้นักเรียนมา มาลองซ้อมมาลองฝึกนะครับ นักเรียนท่านนี้ก็ อยากขับรถเป็น อยากพาน้องแมวไปหาหมอนะครับ ก็ต้องมาเรียน เขาก็ไปถามเพื่อน เรียนกับใครดี ครูใน YouTube มีเยอะแยะนะครับ เขาก็ไปถามเพื่อน ก็คือน้องหยก น้องหยกก็เคยเรียนกับผมมาแล้วนะครับ เขาก็บอกไปเรียนกับพี่ตั้มเลย ดีที่สุดเลย
ดีมากค่ะ
ดีมากค่ะ อืม สมคำล่ำลือจริงๆ วันนี้วันแรกใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอ้โห ขับคล่องเลยครับผม เออ เนี่ย มันมันให้มันรู้ไปสิ ลูกศิษย์ครูตั้มนี่เป็นเก่งทุกคนเลยนะครับ
<chuckles>
นักเรียนหัวไวนะครับบอกตรง แก๊งนี้ แก๊งนี้นักเรียนหัวไวมาก น้องหยก แล้วก็อันนี้ อันนี้น้อง
แป้งค่ะ
น้องแป้งครับ อืม หัวไวครับ สอนแป๊บเดียวนี้เป็นเลยนะครับ จากตอนแรกนี่ทะเลาะกับแฟน ให้แฟนสอนให้ทะเลาะกัน อืม
ใช่ใช่
อืม มาเรียนกับครูตั้มดีกว่าสบายใจ อืม ครูตั้มดูไหม
ไม่ถูกค่ะ
อ่า ครูตั้มไม่ดูแต่ติงตองค่ะ บอกเลยค่ะครูตั้มติงตองค่ะ ทีนี้เราจะเลี้ยวขวานะครับ เพื่อนๆสังเกตหมุนพวงมาลัยนะครับ กว้างๆแบบนี้นะ เวลาเพื่อนๆไปติดไฟแดงใช่ป่ะ ไปติดไฟแดงแล้วเราจะเลี้ยวขวาอย่างเงี้ย โค้งขวาเนี้ย ด้านหน้ามีรถตู้มา เขาเปิดไฟเลี้ยวใช่ไหม ดูซิว่าเขาจะเลี้ยวแบบไหน
ใช่ค่ะ เขาจะเลี้ยวขวา
เราไปเลยครับ เขาจะรออย่างนี้เราไปเลยครับ โค้งมา เพื่อนสังเกตพวงมาลัยนะครับ เห็นไหมครับ นักเรียนจับ ไว้และไม่ปล่อย ตำแหน่งเดิมเลยไม่ได้ปล่อยมือนะครับ ดึงตามองเลนที่เราจะไปแล้วโค้งตามทาง เลี้ยงคันเร่งเอา เออ แบบนี้เลย อ่ะ ทีนี้ หลังเนินลูกที่สองเราจะเพิ่มความเร็วให้ถึง หกสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เพื่อให้เรา นะครับ ให้นักเรียนชินกับความเร็ว ใครที่บอกคุณหนูวิ่งแค่ สี่สิบ ก็พอค่ะครูไม่ได้นะครับ เราต้องวิ่งเร็วกว่านั้นนะครับ บนถนนจริงๆ เขาวิ่งกันเป็นร้อยนะครับ อ่า อันนี้พอหลังเนินปุ๊บเติมคันเร่งครับ อ่า สังเกตนะครับ ให้ความเร็วขึ้นมาถึง หกสิบ อืม วิ่งมาเลย พอถึง หกสิบ แล้วก็ค้างไว้ อาจจะมีเลยขึ้นไปนิดหน่อยไม่เป็นไร ให้ชินนะครับ จากตอนแรกนี้นักเรียนวิ่ง สี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ครูหนูพอแค่นี้ค่ะ ตอนนี้ต้องวิ่ง หกสิบ ไม่ได้นะครับ อ่า พอถึงป้ายน้ำเงินปุ๊บ ยกคันเร่ง เท้ามารอที่เบรก ด้านหน้าจะมีเนินลูกระนาดนะครับ เราจะเหยียบเบรกเบาๆให้รถช้าลง เป็นการฝึกการเบรกนะครับ เพื่อให้รถไหลมาช้าๆ อ่าฮะ ทีนี้มาดูวิธีการหมุนพวงมาลัยอีกเช่นกันครับผม นี่โค้งกว้างๆใช่ไหม เราจะจับตำแหน่งเดิม ดูขวา ดูซ้าย ดูขวา มีรถมาไหม
มีค่ะ
รถตู้เขาชะลอไหม
ชะลอ
แต่รถใหญ่ทางขวาให้รถใหญ่ไปก่อนนะ หลังรถใหญ่มีรถมาไหม
มีค่ะ
มีกี่คันคะ
สองค่ะ
รอก่อนนะ รอก่อนนะ คันที่สอง เราจะต่อท้าย เราจะไปหลังคันที่สองนะ ดูฝั่งซ้ายไปรอ ฝั่งซ้ายมีรถไหม ไม่มี อ่ะหลังคันที่สองนะจี้มา คันเร่งมาเลยจ้า คันเร่งมา เพื่อนๆสังเกตพวงมาลัยนะครับ นักเรียนจับตำแหน่งเดิมนะฮะ เห็นไหมมือ นะครับ คืนมาเนียนๆ เห็นไหมครับ แล้วเข้ามันอยู่ในเลนที่เราต้องการจะไปนะ แบบนี้ครับผม สำหรับเพื่อนๆนะครับที่เวลาฝึกขับรถเนี่ยนะครับ เวลาขับรถหมุนพวงมาลัยคืนพวงมาลัยไม่ทันลองสังเกตดูว่าโค้งมันเป็นแบบไหนถ้าโค้งกว้างๆไม่ต้องไม่ต้องปล่อยมือจับตำแหน่งเดิมเลยแล้วเลี้ยวไปเลยนะครับมันจะทำให้เราคุมรถได้ง่ายนะครับ เออดังนั้นอยากเรียนโอ้ครูตั้มอยากเรียนกับครูตั้มติดต่อมาได้เลยครับเบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ใต้คลิปนี้ติดต่อเข้ามาได้เลยผมพาสอนพาทำพาฝึกไม่ได้ตรงไหนแต่ผมบอกนะครับเพราะนักเรียนแต่ละคนเป็นปัจเจกบุคคลนะครับแต่ละคนความผิดพลาดความชำนาญไม่เท่ากัน ผมก็จะ ดูนักเรียนแต่ละคนแล้วก็มาพิจารณานะครับว่าเราต้องแก้ไขตรงไหนบอกตรงไหนฝึกตรงไหนย้ำตรงไหนจี้ตรงไหนนักเรียนจะได้เป็นนะครับจะได้เป็นไวๆ จะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาไปนั่งฝึกเองนะครับ ซื้อเวลาเอาเวลาขับรถเป็นไปทำอย่างอื่นนะครับอย่างคนนี้ก็จะพาน้องแมวไปหาหมอนะครับ อยากพาน้องแมวไปหาหมอว่าบางทีต้องพาน้องแมวไปฉีดวัคซีนไปให้น้ำเกลือเกือบทุกวันเลยนะครับก็เราต้องขับรถให้เป็นให้ไวนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วก็จะอาศัยแฟนก็ไม่ได้ด้วยนะครับเพราะแฟนก็ต้องทำงานเราก็ต้องทำงานเราก็ต้องรักแมวเราด้วยนั้นก็ต้องพึ่งพาตัวเองนะครับสำหรับใครที่อยากเรียนติดต่อมาได้เลยนะครับผมส่วนคลิปนี้ใครชอบวิธีการหมุนพวงมาลัยการคุมพวงมาลัย ฝากกดไลค์ด้วยนะครับใครยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยเด้อนะครับว่าส่วนคลิปนี้ไปแล้วครับผมบ๊ายบายครับ
ไปค่ะ <chuckles>
เป็นยังไงกันบ้างครับเพื่อนๆครับกับวิธีการขับรถนะครับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์สำหรับเพื่อนๆนะครับผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วชอบครับฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับใครที่ยังไม่ได้กด Subscribe ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ขาดกำลังใจนะครับอยากขับรถนะครับ คนทางบ้านก็ไม่ให้ความสนใจสักเท่าไหร่นะครับจอยเข้ามาครับผมมี Facebook กลุ่มครับ Facebook กลุ่มอยู่ด้านล่างลิงก์อยู่ด้านล่างนี้นะครับจอยเข้ามาได้เลยนะครับเป็น Facebook กลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาสำหรับเพื่อนๆมือใหม่ใครที่ไม่มีความมั่นใจใครที่มีปัญหานะครับผมมีเพื่อนๆที่เขาขับรถเป็นแล้วกับเพื่อนๆคนที่กำลังเริ่มขับรถนะครับเยอะแยะเลยจอยเข้ามาครับเข้ามาดูว่าเพื่อนๆเขาขับรถยังไงเขา ฝึกกันยังไงนะครับเขาแชร์กันมานะครับทั้งถ่ายรูปทั้ง อัดวิดีโอมาเพื่อนๆลองมาดูครับว่าเขาทำกันยังไงใครที่ กำลังสับสนใครที่ยังต้องการที่ปรึกษาใครต้องการพูดคุยอยากสอบถามจอยเข้ามาใน Facebook กลุ่มครับ ไว้เจอกันใน Facebook กลุ่มนะครับผม ผมพี่ตั้ม Tamiya นะครับผู้เชี่ยวชาญทางด้านการสอนขับรถมือใหม่หัดขับครับใครนะครับที่ไปเรียนมาแล้วนะครับคุณครูที่สอนนะครับพาขับรถอย่างเดียววิ่งตรงๆอย่างเดียวไม่เคยพาเลี้ยวไม่เคยพาแซงไม่เคยพาเปลี่ยนเลนไม่เคยพาถอยเข้าซองไม่เคยพาทำอะไรเลยครับอ่านะครับผมติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับ ขับรถนะครับแซงเปลี่ยนเลนแล้วก็ถอยเข้าซองต่างๆ สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้นะครับ ขับรถออกไปทำงานได้ ขับรถไปโรงพยาบาลได้ ขับรถบนถนนจริง ขับรถออกต่างจังหวัดได้นะครับผมอ่าเบอร์โทรนะครับ ใครสนใจนะเบอร์โทร เบอร์โทรกับ ไอ ดี ไลน์อยู่ด้านล่างนี้ครับผมนะครับ ใครอยากเรียนติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผมไว้เรียนด้วยกันนะครับผม ส่วนคลิปนี้ก็ต้องไปแล้วครับผมไว้เจอกันคลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ รีบเปิดไฟเดอร์กันนะครับเจอกันคลิปหน้าครับไป